สวัสดีทุกคนด้วยฮะกลับมาแล้วนะผมก็คลิปนี้ขอสั้นๆหน่อยนะก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วที่ผมจะ อัดนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนการทำ quest นะฮะในเกาะของเวลสี่สิบนะครับผมเกาะเนี่ยครับชายหาดเก่าแก่เนี่ยฮะ ก็ผมจะมาสอนนะว่าต้องทำจุดไหนจุดไหนบ้างฮะ อย่างแรกเลยครับเราต้องขึ้นมาบนนี้ก่อนครับ เพื่อไปหายักษ์ครับ ไม่ต้องปีนเชือกครับกระโดด อือ นี่ฮะยักษ์จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ให้เราไปหาให้ไปหาปลานะฮะ ให้ไปหาปลาแรนะครับผมประมาณ สิบประมาณยี่สิบตัวนะฮะก็เอามาให้มันนะครับผมก็มันจะให้ นัมเบลนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปนะมีกล่องอยู่ตรงนี้ด้วยฮะจะบอกไว้ก่อนนะครับผม ก็หลังจากเราได้นัมเบลมาแล้วนะฮะก็อันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะผมจะบอกคร่าวๆให้ฟัง เราได้ดัมเบลมาแล้วเราก็นี่เลยครับมาตรงนี้จุดแรกครับผม มาเลย แล้วก็เดินมาตรงนี้ครับ จะมีอีกจุดหนึ่งฮะให้เหยียบทั้งหมดสามจุดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะผมเหยียบสามจุดก็ ก็จะประตูก็จะเปิดนะครับผมนี่ให้เหยียบตรงนี้ นะครับผม อ่าหลังจากนั้นก็อีกอันนึงน่าจะอยู่แบบ อีกฝั่งหนึ่งเลยนะ เราจะวิ่งไปกัน ก็จะบอกอย่างรวดเร็วนะผม นี่นะฮะน่าจะอยู่ข้างบนนี้นะ ต้องวิ่งหาก่อนนะแต่ผมก็จำไม่ค่อยได้ นี่นะฮะน่าจะอ่าอยู่บนนี้นะครับผม นี่นะครับ อ่า นี่ดูจากมุมสูงนะฮะนี่จะอยู่ตรงนี้ครับเราไปอย่างรวดเร็วนะฮะ ก็เราจะไปหน้าประตูกันนะ นี่ประตูก็จะอยู่ของอ่าทางฝั่งน้ำตกนะ แล้วก็อ่าหลังจากที่เราเอาดัมเบลเราถือดัมเบลแล้วไปเหยียบปุ่มนั้นสามปุ่ม ครบปุ๊บมันก็อาจะเปิดประตูนะผมก็นี่จะเป็นให้เล่นแบบเป็นด่านเป็นกลไกอย่างเงี้ยผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปเลยฮะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูทีละนะผมจะเข้าไปด้านซ้ายมือนะฮะจากประตูที่เข้ามานะฮะ นี่นะฮะก็ให้เรากระโดดของพวกนี้ไปกระโดดไปไปกด E ตรงเพชรนั้นนะฮะแล้วกระโดดกลับมาแค่นั้นเองครับง่ายๆครับผม ก็มีแค่หินแค่นี้ครับผมกระโดดไปแล้วก็กระโดดกลับครับ อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้น่าจะง่ายสุดนะฮะ อ่าแล้วเราก็จะมาอันกลางเลยนะฮะ โหเพลงมันเร้าเหลือเกิน อ่าอันนี้ก็ให้เล่นเป็นภาพนะครับผม ให้ต่อภาพให้เป็น เหมือนอันนี้นะครับผมนี่จากด้านซ้ายให้ต่อฮะ เนี่ยประมาณนี้นะฮะ ให้ต่อง่ายๆครับ เรา ต้องค่อยๆเล่นนะฮะ มัน ใครที่เล่นไม่เก่งในเรื่องของภาพนี้ก็จะยากอยู่นะฮะ มันก็ยากใช้ได้เลยนะ นี่นะผมจะต่อให้ดูคร่าวๆครับ ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะ นี่นะครับผม เนี่ยเราต่อเสร็จปุ๊บเราก็จะมากด E ตรงนี้นะครับผม ซึ่งอันต่อไปก็จะยากขึ้นนะครับผมก็มันไม่ยากหรอกคือมันจะ เสียเวลาในการในการใช้เวลานิดนึงนะครับผม อ่าก็เข้ามา ในนี้นะครับผมก็เหยียบตามให้มันเป็นสีเขียวให้หมดนะก็เหยียบตรงนี้ให้ครบสีเขียวถ้าเกิดคุณเหยียบสีเขียวนี้ปุ๊บแล้วคุณมาเหยียบสีเขียวนี้ผิดก็จะเริ่มใหม่นะก็เหยียบไปอย่างนี้เรื่อยๆครับมันจะใช้อ่าเวลานะครับผมมันเสียเวลาตรงนี้ครับคุณต้องไล่เหยียบจนกว่าจะถูกครับ ซึ่งมันไม่มีวิธีบอกนะเพราะแต่ละแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ ก็หลังจากที่คุณเหยียบเสร็จแล้วคุณเอาเพชรจากตรงกลางมาแล้วนะ อ่าประตูตรงกลางนี้จะเปิดขึ้นนะ นะเปิดขึ้นมานะ ก็ให้ลงไปแล้ว ลงไปเสร็จครับก็จะมีกล่องอยู่ตรงกลางนี้นะ แล้วก็พอเราเปิดกล่องเสร็จปุ๊บเราจะได้ประมาณห้าร้อยเพชรนะแล้วเราก็จะตกลงมาครับ มันจะมีให้มันจะมีกล่องอะไรแถวๆนี้ครับให้คุณให้คุณกด E นะครับมันจะล้างขยะออกหมดเลยนะฮะ ก็หลังจากนั้นคุณก็ออกจากประตูด้านนี้นะ หลังจากนั้นก็อ่าก็เป็นทำการทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะผมก็น้ำตรงนี้จากสกปรกนะที่ถ้าเกิดคุณยังไม่เคยทำนะจะสกปรกมากเลยหลังจากนั้นถ้าเกิดคุณเอาขยะจากข้างในออกหมดแล้วปุ๊บน้ำตรงนี้จะใสทันที แล้วคุณตกปลานี้ได้เลยฮะปลา อ่าแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกับข้างนอกนะมันไม่เหมือนกันนะ ก็จะมีปลาแพงๆอยู่ในนี้ประมาณ สองพัน อัพขึ้นนะถ้าเกิดเป็นปลา ระดับหายากที่สุดนะ สองพัน ขึ้นทั้งนั้นนะถึงจะเป็นไซส์เล็ก ก็ตามนะครับผม ก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะผมบอกไว้ประมาณเพียงเท่านี้นะผมก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้ว นะในการอัด map นี้นะ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย